สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แม่อาจารย์ฮันนี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์แม่มี topic หัวข้อเด็ดโดนใจอีกแล้วนะคะ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีความทุกข์ในปัญหานะคะ เรื่องความรักสามเศร้าเนาะ ก็มีลูกดวงเข้ามาปรึกษาอาจารย์แม่หลายคนแล้วก็ทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้อาจารย์แม่เข้ามาในหัวข้อที่ว่า แฟนนะคะ ยังรักเราอยู่ไหม ยังต้องการเราอยู่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา random ไพ่นะคะ มาสับไพ่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้ ทราบกันนะคะว่าแฟน ยังรักเราอยู่ไหม ยังต้องการเราอยู่หรือเปล่านะคะ ก็เป็นพลังงานไพ่โดยภาพรวมนะคะ ลูกๆไม่อาจตรงกับทุกคนได้ ดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ อย่าคิดมาก เพราะว่าเป็นการ random ทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ลูกๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ลูกๆนะ ที่ยังแก้ไม่ตกที่ยังเป็นทุกข์นะคะ มาดูซิ อ่ะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ ออกมา โอ้ ออกมาดีนะคะ ลูกๆ เขายังรักอยู่นะคะ ในตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่เอดโพแดง เขายังรักอยู่นะคะ ยัง ต้องการนะคะ ความเป็นครอบครัวอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ติดคำพูดนะคะ เหมือนเขาเองเนี่ยอยากจะต่อรองตกลงนะคะ กับลูกๆในเรื่องของปัญหานี้นะคะ เหมือนเขาอยากจะตกลงปัญหากับลูกๆ ตกลงถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างลูกๆกับมือที่สามและตัวแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นการตกลงในลักษณะไหนนะคะ ลูกๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สับไพ่สักครู่นะคะ ลูกๆ ขอสองใบพอนะคะ สรุปดูซิว่าตกลงกันด้วยดีไหม ตกลงด้วยดีนะ เขายังรักนะคะ ยังต้องการลูกๆอยู่นะคะ นี่ไง ไพ่นะคะ แล้วก็สิบ สิบโพ อ่า สิบข้าวหลามตัดหมายถึงลูกๆอย่าใจร้อนนะ อ่า ยินดีด้วยนะคะ กดรับคำทำนายกดแชร์กันเลยค่ะลูก กดรับพลังงานดีๆกันเลย แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะ รับดูดวงส่วนตัวค่ะ